Hi hi มุชิมุชิ Gibpuri ค่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ เอาละค่ะกลับมากับเกม StarProject ในเนื้อเรื่องของ WonYoung บทที่ 5 แล้วนะคะ โอเค เราไปเริ่มกันเลย กริ๊งกริ๊ง เสียงโทรศัพท์ที่หน้าสำนักงานดังขึ้น จากไหนน่ะ เบอร์ที่โทรเข้ามา วิง AD นี่ ถ้าเป็นวิง AD แล้วก็ มันคือที่ที่ไปคุยกันเรื่องถ่ายโฆษณาโดยให้ไซเรนเป็นนายแบบนี่นา โทรมาเรื่องอะไรกันนะ ถ้าเป็นเรื่องโฆษณาแล้วก็ตกลงกันไว้ว่าจะคุยกันตอนประชุมคราวหน้านี่นา นี่ไม่ใช่เวลาที่จะมาติดต่อ ที่จะติดต่อมาโดยไม่มีเรื่องอะไรเป็นพิเศษด้วยสิ ลองรับก่อนแล้วกัน เอ๊ะเสียงกิ้งกลิ้งเนี่ยจะรู้ได้ยังไง คือไม่ใช่โทรศัพท์บ้านเหรอที่แบบกลิ้งกลิ้ง มันสมัยก่อนไม่ใช่เหรอแล้วสมัยนี้ยังมีกลิ้งกลิ้งอย่างนี้อยู่เหรอโอ้โอ้ อะไรวะ หลังจากคุยโทรศัพท์กับวิง AD เสร็จ ฉันก็รีบวิ่งมาที่สำนักงานใหญ่ของวิง AD ทั้งอย่างนั้น ฉันบอกไซเรนเอาไว้ ว่าให้มาเจอกันที่ล็อบบี้ ฉันชะงักคอหันซ้ายหันขวามองไปรอบๆ แล้วก็เห็นไซเรนยืนอยู่ห่างไปเล็กน้อยอ้อลืม อ้อกิบจับถอดเสื้อนอกออกนะคะ ตัว ไซเรนนะคะ เพราะว่ากิบรู้สึกว่าชุดสีแดงมาฉูดฉาดเกินไปแล้ว ก็เลยให้ใส่เสื้อข้างนอกสีขาวๆอย่างเดียวกับกางเกงนี่ก็ ดูเท่ดูเนียบดีนะ ก็เลยโอเคเอาอย่างนี้ละกันเนาะ ไม่ต้องซื้อเสื้อใหม่ให้ด้วยเสื้อใหม่แต่ละตัวเป็นแปลกๆทั้งนั้นเลยอะ โอเคต่อกันเลยค่ะ ทางนี้ทางนี้ เอ๊ะเมื่อกี้อ่านจบอ่านจบแล้ว ทำไม ถึงให้ออกมา มีเรื่องที่จะเจรจาต่อรองนิดหน่อยน่ะ เรื่องที่ วิง AD บอกทางโทรศัพท์มีเพียงเรื่องเดียว นั่นก็คือเรื่องโฆษณาที่ไซเรนบอกว่าจะถ่าย ถูกยกเลิกทั้งหมด เอาแต่สยะยิ้มอยู่ได้ ต้องมีใครบางคนบงการเรื่องนี้แน่ๆ ไปกันเถอะ งานในครั้งนี้บอกเธอจริงๆนะ ฉันจะให้เขามาดูตัวเธอจะๆแล้วถามเองว่ายังอยากจะเปลี่ยนเป็นคนอื่นอีกหรือเปล่า ครูต่อมา ก๊อกก๊อก ขอเข้าไปนะคะ ฉันไปที่กองถ่ายที่มีผู้คนรับผิดชอบโดยคง เรื่องโครงการพิเศษอยู่แล้วเข้าไปพบข้างใน อ่ะให้ตายสิมาจริงๆด้วยสินะ นักวางแผนจ้องมองพวกเราด้วยใบหน้าที่เหลือทน โอ้ใครอ่ะ โอ้โหหนุ่มหน้าหวานที่ไหนเนี่ย ผู้ชายหน้าหวานที่อยู่กับนักวางแผน จ้องมองพวกเราด้วยท่าทางเหม่อลอย มีอะไรเหรอคะทำไมถึงได้มองพวก เราเหมือนเห็นผีอย่างนั้นน่ะ อ๋อขอโทษนะ ว่าแต่นี่ใครเหรอ สีหน้าเหม่อลอยของเขาหายไปและถามนักวางแผนโฆษณาด้วยรอยยิ้มอย่างอ่อนโยนอย่างฉับพลัน ไม่มีอะไรหรอกครับ พวกที่ก่อความไม่สงบนิดหน่อยด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องน่ะ เรื่องไม่เป็นเรื่องหรอคะ อยู่ๆก็มาบอกว่าจะยกเลิกการถ่ายทำโฆษณา ให้ถือว่าทุกอย่าง ไม่เคยเกิดขึ้นเนี่ยนะ โฆษณาเหรอ คือว่าหมายถึงโฆษณาที่คุณเคยคุยกับจินซองนะครับ ถึงยังไงเขาก็ยังใหม่อยู่และคุณจินซอง ก็ดูไม่ชอบไม่สนใจด้วย แล้วก็ไม่ได้เซ็นสัญญากันด้วยแค่พูดคุยกัน ด้วยปากเปล่าไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกครับ จินซองเหรอจินซองงั้นเหรอ ประธานของ ชองฮวาเอนเตอร์เทนเมนต์และออกเสียงจะบ้าตาย ชองฮวาเอนเตอร์เทนเมนต์นะ ใช่ ฉันกำลังคุยอยู่กับชองฮวาเอนเตอร์เทนเมนต์ นั่นแหละ เธอไม่รู้เหรอว่า บริษัทของคุณจินซองมีอิทธิพลมากแค่ไหนในพื้นที่แห่งนี้ ทางฝ่ายนั้นเป็นผู้ คำนวณแม้กระทั่งเรื่องการถ่ายทำโฆษณาทั้งหมดไงล่ะ ช่วยไม่ได้นะยังไงก็เลิกหวังเรื่องงานในครั้งนี้ไปซะเถอะ เมื่อไม่นานมานี้ที่คุณครูแซกยอนอุน บอกว่ามีเรื่องอะไรบางอย่างผิดปกติ หมายถึงการเคลื่อนไหวของ ชองฮวาเอนเตอร์เทนเมนต์นี่หรือเปล่านะ หมายถึงถูกแย่งงานงั้นเหรอ
อ่ะ อย่างนี้ก็กลายเป็นว่าผมแย่งงานคุณนะสิ
อุ้ย เสียงเบาอ่ะแป๊บนึงนะคะ ปรับซะให้ดังๆเลย โอเค
ตอนแรกผมก็แค่เสนอว่ามีเด็กใหม่ที่ image ใช้ได้อยู่เฉยๆนะ
อ่าฮะ
ต้องขอโทษคุณจริงๆ
เสียงไม่ค่อย โอเค เขาแก้ตัวอย่างตั้งใจด้วยสีหน้าที่ดูยุ่งยากจริงๆ ช่างเถอะค่ะ ไปกันเถอะ ฉันดึงไซเรนที่เข้ามายืนเฉยๆเป็นฉากหลังตั้งแต่เข้ามาที่ นี่จนกระทั่งถึงตอนนี้แล้ว ลากออกไป บอกให้ไปไงล่ะ ฉันจับไซเรนที่ยืนนิ่งอยู่กับที่ด้วยสีหน้าที่มีกลิ่นอายเย็นเยือก เอาไว้อย่างแรง
อ้าวแม่ เดี๋ยวก่อนสิ ถ้าไปเฉยๆแบบนี้ผมก็รู้สึกผิดแย่เลย เอ๊ะ
คุณจินซองสะดุดกึกเมื่อเห็นไซเรนทำไมอะ
คนคนนั้น
ฮะ อ๋อ เป็นเด็กใหม่ที่บริษัทของเธอคนนั้น ชื่อไซเรนนะครับ ตอนแรกงานนี้เราจะให้เด็กคนนั้น แต่ถึงยังไงเดิมทีพื้นที่แห่งนี้ก็ไม่ใช่แบบนั้นอยู่แล้ว ฮ่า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 
วอนยองนี่
ฮะ
ทำไมนายถึงมาอยู่ที่นี่ได้
สีหน้าของเขาดูงุนงงมาก นายบอกว่านายจะไปเรียนต่อเมืองนอก แล้วคงจะไม่สามารถกลับมาที่นี่ได้อีก แล้วทำไมถึง
มันก็น่าสนุกดีนะ
เอ๊ะ
ฮะ
เอาเหอพร้อมหาพร้อมกันเลย
ดูสิ ท่าทางของคนที่ดิ้นรนสุดชีวิตเพื่อจะมาแย่งมรดกของฉันตอนที่ฉันไม่อยู่
เอ๊ะ เอ๊ะ แต่นี่มัน เอ๊ะ
วอนยอง
ก็อดทนหน่อยละกัน
ทำไมทำหน้าโกงงั้นล่ะ ล่ะกันฮะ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 พี่WonYoung
ถึงอาจจะไม่ได้นานนะก็เถอะ
ฮะ เอ๊ะ
ที่แท้ที่เขาว่ากันว่า มีคนที่ชอบเข้ามาก่อกวนอยู่เรื่อยเนี่ย ก็คือนายเองสินะWonYoung อีกอย่างที่นายเข้าไปตีสนิทกับเด็กผู้หญิงคนนั้นน่ะ ก็เป็นเพราะฉันใช่ไหม
ฮะ
ไม่รู้สิ
เอ๊ะ เกี่ยวอะไรกับฉันล่ะ
เห็นหน้านายทีแรก ฉันก็รู้แล้วว่านายคงถูกหลอกอีกแล้วสินะ
ฮะ ไซเรนเดินออกไปนอกสำนักงานทั้งอย่างนั้น อะไรวะ ไซเรน วีวอวีวอไม่ใช่ ฉันเองก็เดินตามไซเรนออกไปข้างนอกอย่างงงง คู่ต่อมา เมื่อออกมาข้างนอกฉันก็เห็น หลังของไซเรนกำลังเดินดุ่มๆอยู่ไกลออกไปข้างหน้า นี่ไซเรนอยู่ตรงนั้นนะ ฉันวิ่งไปยืนข้างหน้าไซไอ้ข้างๆไซเรน แต่เพราะความสูงที่ต่างกันทำให้ฉันเหนื่อยมากทั้งที่แค่ก้าวเท้าตามเขาไป อยู่ๆทำไมถึงทำแบบนั้นน่ะ อย่าหนีออกไปคนเดียวอย่างนั้นสิ มาคุยกันหน่อย อะ พลักโครม ฉันเดินตาม ฉันเดินตามการก้าวเท้าที่รวดเร็วของไซเรนจนขาฉันพันกันแล้วก็ล้มลงไป ไซเรนเดินไปเฉยๆ เอ้า โดยไม่เหลียวแล ไม่เหลียวหลังมามองเลยแต่นี่โหยใจร้ายอ่ะ นี่ เอ้ยไม่ใช่ อยู่ๆ ฉันก็รู้สึกอารมณ์เสียขึ้นมาแล้วสิ ฮะ กรีดเสียงแหลมแล้วเรียกให้หยุด ตะโกนว่าขโมย และให้คนอื่นช่วยจับตัวมาอุ้ยอันนี้ ไหนๆก็กิ้งแล้วกิ้ง จนถึงให้สุดที่สุดเลยแล้วกันดูซิว่าเขาจะไม่สนใจได้ถึงเมื่อไหร่ เพอเจอร์ทำให้เขา เพอเจอร์ทำให้เขาทำเป็นไม่สนใจไม่ได้ เอ๊ะ ตะโกนว่าขโมยก็ดีนะ แต่ว่ามันจะที่นี่ไปปะแล้วเพอเจอร์ทำให้เขาสนใจให้ได้นี่อะไรวะ พูด เดี๋ยวนะดูจากในเงาแล้วมันน่าจะเขียนว่า พูดจา เพอเจอร์ใช่ปะ ไม่สนใจข้อล่างไง ไหนก็กิ้งแล้วอันนี้ไม่น่าจะใช่ไม่ใช่ต้อโตะซะหน่อยจะกิ้งทำไมอ่ะ กรีดเสียงแหลมแล้วบอกให้หยุดหุย กรีดเสียงแหลม ถ้าเป็นตัวจริงคงจะเป็นข้อนี้แน่เลย <laughs> เพราะกิ๊บเป็นคนที่เสียงดังอยู่แล้วอะค่ะ แล้วเป็นคนที่กรี๊ดเก่ง ไม่ได้คือกรี๊ดแบบเวลาอยู่ในกลุ่มเพื่อนอะไรเงี้ยก็จะแบบกรี๊ดเล่นๆอย่างเงี้ย เพื่อความเฮฮาสนุกสนานอะไรเงี้ย เอ้ยเดี๋ยว เลือกก่อนดีกว่า อ่ะ เอาเลือกข้อนี้แล้วกันนะ ดี จะเมินใส่ฉันแบบนั้นต่อไปใช่ไหม ฉันจะทำให้นายเลิกคิดที่จะเมินใส่คนอื่น เป็นครั้งที่สองเลย ฉันมองด้านหลังของไซเรนที่เดินไปข้างหน้าแล้วสูดลมหายใจเข้าปอดลึกๆ แล้วก็กระแอมสุดแรงที่มี <laughs> เดี๋ยวนะ เธอจะทิ้งฉันไปแบบนี้ไม่ได้นะ <laughs> ฮึอะไรน่ะ ฮะ อย่าทิ้งฉันไปเลยนะคะ <laughs> อะไร อ๋อ ในท้องของฉันมีลูกของคุณอยู่นะคะ <laughs> เพอเจอ มากไปแล้ววันเนี้ย <laughs> ดูเขาตกใจ ดูเขาตกใจ ไม่เคยเห็นเขาตกใจขนาดนี้ แต่เลยหันกลับมาด้วยสีหน้าตกใจ อุ๊ยตาย พระเจ้าช่วย ผู้หญิงยังอายุน้อยอยู่เลยอะ ไอ้ผู้ชายเลวทรามพนัน
เธอ เธอ
โอ้ตายแล้ว น่ารักอ่ะ เดี๋ยวนะ บทแบบนี้มันน่ารักกันไปแล้วเหมือนซีรีส์เกาหลีเลยอ่ะ โอ้ย เฮ้ยเริ่มสติก่อนโอเค โกรธละสิ เขาเดินเข้ามาหยุดอยู่ตรงหน้าฉัน และกำลังตัวสั่นพูดอะไรไม่ออก เขายังคนพูดอะไรไม่ออกเหมือนเดิม <laughs> ก็น่าอยู่หรอก คราวหน้า ถ้าไม่สนใจฉันอีกแล้วก็ ฉันไม่รู้ด้วยนะ ว่าตอนนั้นฉันจะทำอะไร <laughs> โคตรเลย ฉันขอยืนยันไว้เลยว่าฉันจะทำทุกวิถีทาง เท่าที่จะทำได้ เท่าที่จะคิดได้เลยล่ะ
เฮ้อ
ไซเรนถอนหายใจออกมาแล้วก็ยื่นมือออกมาตรงหน้าฉัน ลุกขึ้นมาสิ ฉันจับมือของไซเรนที่ยื่นมาข้างหน้าแล้วที่ยื่นมาแล้วลุกขึ้นยืน จอแจจอแจ สายตาของผู้คนยังคงจ้องมองมาที่พวกเราอย่างต่อเนื่อง ไปกันเถอะ ฉันกับไซเรนรีบเดินไปอย่างรวดเร็วเพื่อให้หลุดพ้นจากการตกเป็นเป้าสายตาของผู้คน โหอย่างมันอะ เดี๋ยวก่อน การหลบเลี่ยงสายตาของผู้คนมันคือการ มันก็ดีอยู่หรอกนะ แต่นี่มันทางไปบริษัทไม่ใช่หรอ แล้วก็ไปวิงเอดีแล้วไปเสนอข้อต่อรอง นายเป็นอะไรกับประธาน บริษัทของชงฮาเอนเตอร์เทนเมนต์ คนนั้นหรอ รู้สึกเหมือนมีเคราะห์ร้ายอะไรบางอย่างนะ เขาปิดปากและไม่พูดอะไรออกมาเลย ถึงฉันจะไม่รู้ว่าพวกนายเกี่ยวข้องกันยังไง แต่มันน่าโมโหนิดหน่อยนะ หรือว่าจุดประสงค์ของไซเรนจะเป็นคนที่ชื่อจินซองคนนั้นน่ะ คนที่บอกว่าฉันหน้าเหมือนนั่นน่ะ นายเกี่ยวข้องกับคนคนนั้นใช่ไหม ก็ได้ก็ได้ อยากเงียบก็เชิญ เพราะถึงยังไงพวกเราก็มาเกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องแค่ผลประโยชน์ของกันและกันอยู่แล้วนี่ ใช่ไหม ฉันเดินตามไปอยู่ข้างๆไซเรนที่ไม่ตอบอะไร เอ๊ะ จังหวะการเดินเริ่มสบายขึ้น ตอนเดินกับไซเรน เขาก้าวเท้าเร็วจนฉันต้องเร่งความเร็ว ตามจนหายใจไม่ทันเสมอ แต่ตอนนี้กำลังพอดีเลยล่ะ จริงๆแล้ว ถึงตอนนี้เขาจะดูไม่แตกต่างจากไซเรนในเวลาปกติก็ตาม แต่เขาก็ปรับจังหวะ การก้าวเดินให้ตรงกับฉัน ถึงอย่างนั้น ตอนเห็น คนล้มเขาก็ใส่ใจอยู่นี่นะ ถึงจะน้อยมากๆก็เถอะ อ๋อเปล่า ไม่มีอะไรหรอก การที่เขาใส่ใจคนที่อยู่ข้างๆแม้เพียงสักเล็กน้อย ก็แสดงว่าเขาก็ไม่ใช่คนเลวร้ายมากนักหรอกนะ ก็ไม่เลวนี่นา ถึงยังไงก็เป็นลางดีอะนะ ถึงแม้ว่าปัญหากับจีนซองคนนั้นจะยังเป็นปริศนาอยู่ก็ตาม ฮ่าเอาละค่ะเรามาต่อกันที่ เนื้อเรื่องของ WonYoung หรือไซเรนในบทที่ 6 กันต่อเลยนะคะ ไปเลย อ๋อ Gibpuri มาคุยกันโผล่มาก็ชวนคุยเลยเลยแวะ มาคุยกันสักแป๊บนะ ฉันหยุดยืนเมื่อคุณครูเรียก ฉันที่ เลิกเรียนแล้วแล้วกำลังจะกลับ ไปกับไซเรนเอาไว้ ไซเรนก็มาด้วยนะ พวกเธอถูก ชองฮวาเอนเตอร์เทนเมนต์แย่งงานไป บ่อยเหรอ อ๋อค่ะ ฉันไปตรวจสอบดูแล้ว มันรุนแรงถึงขนาดฉันต้องเข้ามายุ่งด้วย ดูท่าทางว่าข่าวลือจะแพร่ออกมาถึงที่นี่โดยไม่รู้ตัว อ้อ แต่ว่า ให้ฉันแนะนำงานที่โอเคสักงานให้เอาไหม มันเกี่ยวกับเพลงน่ะ ฝ่ายนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยกับ ชองไฮเอนเตอร์เทนเมนต์ ไม่สน ไซเรนตัดบทและปฏิเสธข้อเสนอของคุณครูที่กล่าวด้วยรอยยิ้มทันที เอ้า ไปนะ ปฏิเสธอย่างนั้นหมายความว่ายังไงอ่ะ นายจะยั่วฉันตอนนี้เหรอ สวยแล้วคุณครูดูโมโหมากเลยนะ ทำอะไรของนายเนี่ย แต่คุณครูล้อหล่อเนี่ย ครั้งที่แล้วนายก็ปฏิเสธกับฉันอย่างจองหองมาก ฉันน่ะรู้จักคนในฝั่งนี้เยอะกว่าที่นายคิดนะ ถ้านายยังทำแบบนี้ต่อไปอีก แค่นายคนเดียวนะ
นี่เป็น host ใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
คุณแน่ว่าเคยเห็นที่ไหนมาก่อน ฉันเพิ่งนึกออกเมื่อกี้นี่เอง คุณที่เคยเป็น host เนี่ย
แล้วยังไง เรื่องที่ฉันเป็น host ทุกคนเขารู้กันอยู่แล้วล่ะ ฉันใช้ความสัมพันธ์ ในตอนนั้นทำให้ฉันได้ทำงานอยู่ที่นี่ยังไงล่ะ นายคงเอาเรื่องนี้มาข่มขู่ฉันไม่ได้แล้วล่ะ ฮันยูฮี ฮันยูฮีไอ ฮะ เอ๊ะ ชื่อของผู้หญิงที่ฉันไม่รู้จัก เซเลนพูดออกมาทำให้คุณครูอึ้งไปอย่างเห็นได้ชัด เอ๊ะ ประมาณ7 ปีก่อนสินะ ฉันเลิกกับเธอคนนั้นมานานแล้วล่ะ เอ๊ะ ฉันเกลียดการถูกใครบางคนผูกมัด ฉันเลยคิดว่าการเลิกกันคงเป็นทางออกที่ดีสำหรับเราทั้งคู่ เอ๊ะ บางครั้งเธอก็พูด ถึงเรื่องของคุณนะ เธอบอกว่าอยากมาหาคุณ นะ เอ๊ะ คุณป้าไงล่ะ งั้น หรือว่าผู้ชายที่เจอวันนั้นจะเป็น เอ๊ะ วันนั้นเหรอ อ๋อ คุณเห็นพี่ ชูโฮสินะ ฮะ เอ๊ะ อะไรเนี่ย พูดอะไร คุยอะไรกันวะ ฉันไม่รู้เรื่อง ถูกต้องลูกชายของคุณป้า ถ้าคุณต้องการผมสามารถเรียกพี่มาที่นี่แล้วแนะนำให้คุณรู้จัก ได้ นะ เอ๊ะ ไม่ต้อง เอ๊ะ Gibpuri ฮะ คะ แล้วเจอกันนะ รีบรีบพาไซเรนกลับไปซะรีบไป เอาเอ๊ะ ฮะ อะไรอ่ะ คราวหน้าฉันจะหางานที่ไซเรนจะต้องถูกใจมาให้ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ได้โปรดเถอะ เอ๊ะ อ้าวอุ๊ยเลื่อนเลื่อนเลื่อนว่ายว่ายว่าย เอ๊ะอ้าว อ๋อ คุณครูสับสนอย่างแรง ฉันด้วย ฉันก็สับสน ไป ไปเถอะ อ๋อฮะ ฮะ เฟชั่นมาขึ้นเต็มหัวแล้วเนี่ย อะไรเนี่ย คู่ต่อมา เยี่ยมจริงๆ ดูท่านายจะติดนิสัยข่มขู่ไปแล้วสินะ ฉันประณามท่าทางของไซเรนแล้ว เอ๊ะไซเรนตลอดทางจนกระทั่งมาถึงบริษัท จ้องตาเป็นมันเลยนะ นายไปสืบว่าคุณครูเป็นใครแล้วก็คอยจังหวะ มาตั้งแต่ตอนนั้นใช่ไหม ว้าว นายนี่น่ากลัวจริงๆ แกล้งทำเป็นนิ่ง ไม่รู้ไม่เห็นอะไรสินะ นายนี่มัน ลองรับงานด้านการแสดงดูหน่อยไหม ฉันสัมผัสได้ถึงพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยมของนายเลยล่ะ แล้วก็พลังงานที่ลึกลับด้วยแหละ ไม่เท่าไหร่หรอกฮะ หมายความว่าไงอ่ะ คุณครูฮันชู ยอน คุณครูฮันชูยอนเคยบอกเอาไว้ว่าการแสดงคือ การใส่หน้ากากของคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเราเอง ตรงกับนายเลยนะสวมหน้ากากเหล็กบนใบหน้าแล้วแกล้งทำเป็นไม่รู้ว่าไม่รู้ไม่เห็นอะไรหน้ากากเหล็ก ที่ เหมือนที่คุณครูพูดเลย ถ้าฉันบอกคุณครูฮันซูยอนนายก็จะได้เข้าไปเป็นศิษย์เอกทันทีเลยล่ะ นิสัยไงล่ะ ฮะ
ฉันซ่อนความรู้สึกของฉันไว้เพื่อไม่ให้คนอื่นมารู้ความคิดของฉันได้
ฮะ
ฉันซ่อนความรู้สึกของฉันไว้เพื่อไม่ให้คนอื่นมารู้ความคิดของฉันได้
เอาแล้วทำไมพูดซ้ำอ่ะ ฮะ
ฉันควบคุมความรู้สึกของฉันเองเอาไว้อยู่เสมอ ไม่ว่าจะรู้สึกดีใจหรือเสียใจ เพื่อไม่ให้มันแสดงออกมาทางสีหน้า
แสดงว่าบรรยากาศในเวลาปกติที่เขามักจะนิ่งเงียบอยู่เสมอและไม่แสดงความรู้สึก ออกมานั้น ถึงฉันจะเคยเห็นเขาโกรธและหงุดหงิดแต่ฉันก็ไม่เคยเห็นเขายิ้มเลย ตอนนี้ เธอเห็นความรู้สึกของฉันไหม เออไม่รู้สิ
เธออ่านความคิดฉันได้หรือเปล่าล่ะว่ามันเป็นความคิดที่ดีหรือไม่ดี
เดามั่วเอาได้ไหมอ่ะ
ตอนที่คุณแม่เสีย ฉันไม่ได้ร้องเลยสักนิด ฉันเริ่มใช้เหตุผลวิเคราะห์ว่าทำไมท่านถึงจากไป ถึงตอนหลังจะรู้สึกเศร้า แต่ฉันก็ไม่มีน้ำตาออกมาเลย เพราะฉันโตมาแบบนั้น
อืม
ถ้าเป็นเรื่องที่ฉันสามารถทำเพื่อคุณแม่ได้ ฉันก็จะทำ ทางเดียวที่ลูกชายคนนี้จะทำเพื่อคุณแม่ที่รักยิ่งได้ ก็คงจะเหลือแต่การแก้แค้นเท่านั้น ฉันทนเพื่อสิ่งนั้น
แก้แค้นเหรอ แก้แค้น หมายความว่ายังไงอ่ะ
เพราะแบบนี้ ฉันถึงทำได้ทุกอย่างไงล่ะ
อืม
เพราะฉะนั้น ฉัน
ฉัน
วันนี้ฉันถึงทำได้ขนาดนี้ไงล่ะ
เออ อยู่ไซเรนก็พูดประโยคสุดท้าย ที่พูดประโยคสุดท้ายจบแล้วก็หันหลังให้ฉัน เออ ไซเรนเดินออกไปนอกสำนักเดินออกไปจากสำนักงานและหายตัวไปโดยที่ฉันไม่ทันจะได้ล้างตัวตั้งไอ้ทันตั้งตัว นี่มันอะไรกันเนี่ยนั่นน่ะดินี่มันอะไรกันเนี่ย